Good morning, how are you? สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เราก็จะเรียนวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมค่ะ วันนี้เราจะเรียนในรายวิชาหน้าที่พลเมือง หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ค่ะ วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ผังสาระการเรียนรู้วัฒนธรรมและภูมิปัญญาของท้องถิ่น จะมีอยู่สองหัวข้อด้วยกันนะคะ ก็คือหัวข้อที่หนึ่ง วัฒนธรรมไทย สอง ภูมิปัญญาของท้องถิ่น วันนี้เราจะขึ้นหัวข้อที่หนึ่งนะคะ เรื่องวัฒนธรรมไทยค่ะ หัวข้อที่หนึ่งนะคะ วัฒนธรรมไทยค่ะ วัฒนธรรมหมายถึงสิ่งที่แสดงความเจริญงอกงามของมนุษย์ เป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิตของคนในสังคมนะคะ ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง วัฒนธรรมไทยมีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในสังคมไทย วัฒนธรรมนั้นมีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในสังคมนะคะ จะแบ่งออกเป็นสี่ประเภทดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ คติธรรมหมายถึงวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับหลักการดำเนินชีวิต ซึ่งได้มาจากหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เช่น ความมีเมตตากรุณา ความกตัญญูกตเวทีนะคะ ความซื่อสัตย์สุจริต ความขยันหมั่นเพียร อ่า อย่างเช่นนักเรียนเป็นนักเรียนนะคะ ต้องตั้งใจศึกษาเล่าเรียนด้วยความขยันหมั่นเพียร ช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ แสดงถึงความกตัญญูกตเวทีค่ะ สองค่ะ วัตถุธรรมนะคะ วัตถุธรรมหมายถึงวัฒนธรรมที่สามารถมองเห็นและสัมผัสได้ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิตในประจำวันได้นะคะ เช่น บ้านเรือน ยานพาหนะ เครื่องมือเครื่องใช้ เครื่องแต่งกายนะคะ วัฒนธรรมด้านวัตถุธรรมเป็นสิ่งที่เกิดจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษและสืบต่อกันมานะคะ เช่น การสร้างบ้านทรงไทย เครื่องจักสานต่างๆนะคะ นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีต่างๆ ที่ประดิษฐ์ที่ผลิตขึ้นมาเพื่อช่วยอำนวยความสะดวก เพื่อให้เกิดความสวยงาม และเพื่อสร้างความบันเทิงนะคะ ยกตัวอย่างเลย อย่างเช่นทุกวันนี้นะคะ มีเทคโนโลยีต่างๆนะคะ เป็นยานพาหนะช่วยให้เกิดความสะดวกสบายในการเดินทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะทั้งทางบก ทางน้ำ ทางอากาศนะคะ ต่อมาข้อที่สามนะคะ เนติธรรมค่ะ เนติธรรมนั้นหมายถึงวัฒนธรรมทางกฎหมายนะคะ เพื่อบังคับควบคุมพฤติกรรมของสมาชิกในสังคม ให้อยู่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นแบบแผนนะคะ ไม่ทำผิดกฎหมาย ผู้ที่ฝ่าฝืนจะได้รับบทลงโทษตามกฎหมายที่กำหนดไว้ ถ้าสมาชิกทุกคนในสังคมนะคะ ปฏิบัติตามกฎหมาย สังคมก็จะสงบสุขไม่เกิดความวุ่นวายนะคะ ถ้าผู้ใดในสังคมนะคะไม่ปฏิบัติตามกฎหมายก็อาจจะส่งผลกระทบให้เกิดสังคมวุ่นวายได้ค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่สี่ค่ะ สหธรรม สหธรรมหมายถึง วัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อกันและการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคมนะคะ เช่น มารยาทไทย ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนะคะ วัฒนธรรมด้านสหธรรมจะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของคนอยู่ในสังคมนะคะ คือการหล่อหลอมบุคลิกภาพที่ดีให้แก่สมาชิก สร้างความสามัคคี ก่อให้เกิดความผูกพันนะคะ สร้างความเป็นปึกแผ่นให้แก่สังคม ทำให้ความสัมพันธ์และการพึ่งพาอาศัยกันค่ะ ต่อมานะคะ หนึ่งจุดสอง ค่ะ คุณค่าของวัฒนธรรมกับการดำเนินชีวิต วัฒนธรรมนะคะ มีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในสังคมไทย หรือในสังคมนะคะ เป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของชาติ วัฒนธรรมไทยให้คุณค่าในการดำเนินชีวิตที่สำคัญดังต่อไปนี้ค่ะ จะมีอยู่ด้วยกัน สาม หัวข้อหลักๆนะคะ ก็คือ ปัญญาธรรม สามัคคีธรรม คารวธรรมค่ะ เรามาดูความหมายของปัญญาธรรม สามัคคีธรรม คารวธรรมกันค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ปัญญาธรรม ก็จะให้คุณค่าเกี่ยวกับการใช้เหตุผล รู้ว่าสิ่งใดดี สิ่งใดไม่ดี รู้จักเลือกกระทำสิ่งที่มีคุณค่า และมีประโยชน์ต่อตนเองในสังคมและประเทศชาติค่ะ สองนะคะ สามัคคีธรรม ให้คุณค่าเกี่ยวกับความร่วมมือระหว่างบุคคลทั้งแรงกายและแรงใจ เพื่อทำงานให้สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายนะคะ ที่อยู่ร่วมกันกำหนดขึ้น สามัคคีธรรมเป็นปัจจัยสำคัญ ทำให้ประเทศไทยสามารถคงความเป็นเอกราชอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ สามนะคะ คารวธรรม ให้คุณค่าเกี่ยวกับการเกี่ยวกับการเคารพยกย่อง ความนอบน้อมถ่อมตน การให้เกียรติซึ่งกันและกัน และความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่และผู้มีพระคุณค่ะ สรุปเนื้อหาของเราในวันนี้นะคะ วัฒนธรรมไทยค่ะ วัฒนธรรมนั้นหมายถึงสิ่งที่แสดงความเจริญงอกงามของมนุษย์ เป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิตของคนในสังคม ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมานะคะ จากอดีตจากบรรพบุรุษจนถึงปัจจุบันค่ะ วัฒนธรรมไทยนั้นมีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในสังคมไทย จะแบ่งออกเป็นสี่หลักนะคะ สี่ประเภทได้แก่ หนึ่งเลยค่ะ คติธรรม สอง เนติธรรม สาม วัตถุธรรมนะคะ สี่ สหธรรมค่ะ เนื้อหาของเราในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดใน Google Form Thank you learning everyone ขอบคุณนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ